สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรอก SEASIE Cast-xZ นะครับ Cast X2 นั่นเองครับผม นี่ฮะ ก็เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนี้เองนะฮะ นี่ครับ โยนมือเดียวโชว์เลยครับ นี่ครับ คุมฟู่โคตรดี เยี่ยมครับผม โยนอีกรอบกันนะครับผม กับเหยื่อของไอป๊อกนะครับ ไอป๊อก 2.0 ดูครับ คุมฟู่โคตรดีครับ บอกเลยรับประกันแน่นอน โคตรดีของ SEASIE Cast-xZ นะครับ Cast X2 ครับผม ครับ เสียงลั่นๆครับ นี่ฮะ โอเคครับ ก็จะมารีวิวแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ